กราบสวัสดีท่านประธานในพิธี คณบดีผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษาทุกๆคนนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดี ที่ นักศึกษาทุกคนได้มีโอกาสมาแสดงความกตัญญู กตเวทีนะคะแล้วก็แสดงความ ขอบคุณนะคะกับอาจารย์ของเรา ในมุมของอาจารย์ไม่ได้หวังอะไรเลยค่ะ หวังแค่ว่าวิชาความรู้ที่ให้นักศึกษาไป นักศึกษาสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพ ที่สุจริตในอนาคตได้ นะคะและวันหนึ่งวันใดนะคะที่ มีโอกาสนะคะสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่น สามารถที่จะแบ่งปัน นะคะ จนไม่ทำให้เราเดือดร้อนก็จงทำ และก็ขอให้ทุกคนมีสตินะคะไม่ว่าเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรก็ขอให้เราเนี่ยมีสติตั้งมั่นในความดี วันหนึ่งความดีจะปกป้องเรา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์หน่อยครับ